โอ้โหครึ่งโล พี่นะโอ้โห
เฮ้ยหลุด โดนดิ โดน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 
โอ้โห
โดน ขึ้นตัวเดียวก็โดนได้ นี่ไง โดนโดนยังไงก็โดน โอ้โห
อื้อหือ
เข้าวะ
ใหญ่เบ้อเลย สปูน
ในนี้มีอยู่มั้ง
เดี๋ยวผมค้นก่อน แม่ ไอเราก็ จำได้ด้วยว่ากระสูบ
นู่นโอ้โหเห็นแล้วปลาเห็นแล้ว
เกี่ยวหัวเฮ้ย
แล้ว
ไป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 
ป่ะมีกระสูบฝูงขึ้นครับเราหวานแล้วล่ะตัวนี้
ที่ผมเอาตัวนี้เดี๋ยวผมไปใส่เนี่ยเบ็ด
ได้ จะทันมันไหมเนี่ย
ปล่อยตกแล้วกอแล้วมั้งผมว่า
ถ้ามันขึ้นฝูงตีใส่ฝูงมันก็โดน
ใช่ ยังไงก็ดูแต่ถ้าลำปางแม่งเคี่ยว <laughs> ปล่อยตกแบบเกือบหน้าดินเลย
มีน้ำ100 กว่าเมตร ปัก โดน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  กระสูบฝูงสิริกิติ ไม่ใช่สิเขื่อนดิน
วิ่งเปล่า
มาแล้วตัวแรกครับอ่ะวิ่งเลย ใส่ดีครับผม เย้ อ่ะปลาตัวแรก664ครับเฮ้ย67ดิ
6 7แล้ว
วิ่งอยู่64อยู่เลยนะ
ถอยหลังไปไกลจัง สงสัยพรุ่งนี้ได้มาอีกแน่เลย
นี่เป็นปลากระสูบนะครับ ช่วงนี้คลื่นลมสงบนะเราจะพอเห็นมันขึ้นฝูงอยู่ ฝากผลงานไว้ด้วยกับ King Frog ขนาด 15 กรัมตัวนี้ สวยๆครับไปตามดูกันต่อ มาแล้วตัวแรก ไอ้ฝูงนี้ขึ้นเรื่อยๆ
ใช่แต่นู่นไปขึ้นขวานู่น ขึ้นในนู่น มันคล้ายๆล่าอยู่แต่ยังไม่ขึ้น เมื่อกี้ฝูงใหญ่เนี่ยน่าลองตัวใหญ่
มันเลยไปนู่นอีกเนาะ
ใช่
โดนไม้เนี่ยยังไงก็โดน
โอ้ยสัตว์เหยื่อตาย
ยังไงก็โดน
โอ้ยเสียดายใช่ไหม
นี่ไง <laughs> บอกแล้วยังไงก็โดน
ไม่กูเป็นเหยื่อตายอีก โอ้เสียดาย
เมื่อกี้พี่ปล่อยโรยลงเลยนะ
โอ้โหมันมาดีน
ตัวที่สองครับผม ขึ้นฝูงที่ใส่ยังไงก็โดนกระสูบ คิงฟ็อกไจแอนท์15 กรัมครับ มา
อยากเยอะแล้วเนี่ย
<laughs> นี่ครับ
เหยื่อแล้วมาพันได้ตีกลางเลยโอ้โหใหญ่อุ้ยโอ้โหใหญ่
แต้มที่สองของวันนี้นะ กับปลากระสูบเขื่อนดินนะครับผมฝากผลงานมาด้วยโอ้ขึ้นฝูงแล้วไปเดี๋ยวตามชมกันต่อครับตัวที่สองแล้ว
ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน
สวยงาม
เดี๋ยวใส่ไม่น่าถึงโดนล้มด้วย โอ้ย
ปล่อยลงไว้ปล่อยลงไว้5 วิ
1 2 3 4 5เฮ้ยพี่ตีพันอยู่ หายแล้วเราสายไม่มาแล้วกัน
โดน โดนโดนยังไงก็โดน
กูไม่ตี
แต้มที่สามครับผม จะได้เห็นตัวไหม
อุ้ยหลังก็ขึ้นเลย
ขึ้นฝูงแล้วตีใส่นะครับไม่เอาแน่นอน หมุนมาเลย เฮ้ย ปึ๊บ หลุดแล้วครับ ไงเฮ้ย เดี๋ยวเพื่อนก็ตื่นกันหมดหรอก นี่กระสูบเขื่อนดินครับผมฝากผลงานไปด้วยกันกับเหยื่อตัวนี้ King Frog ขนาด15 กรัมนะ เอาไว้ตีปลาฝูงครับโคตรมันไปตามดูต่อ เอาไงดีวะกู
นี่เราลอยมาจะถึงเกาะไอ้ตรง นี่แล้ว
ฝูงเดียวตัวเดียว
โอ้โหก็ยังไม่
โดน ขึ้นตัวเดียวก็โดนได้
เปลี่ยนเศร้า
King Frog ไจแอนท์15 กรัมครับ ลมนิ่งๆนะตีกระสูบฝูงบรรยากาศแบบนี้เนาะ โคตรมีความสุขอะ <laughs>
แข่งก่อนเผื่อมันมีเพื่อนมา โอ้ไทโล
ตัวใหญ่นะตัวเนี้ย
ใหญ่
โอ้โหนิ่งจังเลย อ่ะ กระสูบเขื่อนดินครับ ฤดูนี้ก็นะฤดูหนาวปลาจะขึ้นฝูงนะ เราก็ลอยเรือตีนิ่งๆเลยครับ ขึ้นปุ๊บตีใส่ยังไงก็โดนนี่คิงฟ็อกแกน15 กรัมไปตามดูกันต่อครับตัวที่4แล้ววันนี้
พี่หน้าซ้ายนู่นหน้าซ้ายหน้าซ้าย ไกลๆตีไปไกล ไกลอยู่
ไกลไปมันอยู่กลางมันอยู่กลาง
ตรง ไปเลย ตรงทุ่นขาวอ่ะ ที่ขวาไม่ใช่ ไม้ลอย
มันอยู่กลางมันไม่อยู่ใกล้แพ นู่นน่ะเห็นไหมกลางขึ้นแล้วดีเห็นไหม
ขวาขวาเออใช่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  โหทันไหมเนี่ย รอว่ามันขึ้นซ้ายเดี๋ยวขึ้นขวาเดี๋ยวไปทางหลังมัน ยังขึ้นอยู่ยังขึ้นอยู่ พี่นะ ตัวใหญ่ด้วยตัวเดียว รอก่อนรอก่อน
ตรงนี้ละ มันต้องโดน
เอาละพี่บันทึกยังบันทึกแล้วโอเค พี่เห็นไฟมันไม่กระพริบ
มันมีเรือโบ๊ท สปีดโบ๊ท
มาแล้วหน้าตั้งมาแล้ว โดนแล้ว
ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย
โอ้ยโดน
ขึ้นใหญ่ด้วย ขึ้นใหญ่ด้วย
โอ้ยครึ่งโล พี่นะโอ้โห
เฮ้ยหลุด โดนดิ โดนดิ
ตัวเดียวไม่พอต้องเอาสองตัว
ขึ้นโบกนี้ก็โดนครับผม
โอ้ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยนี่งัด2ตัวเลยเหรอ
โอ้หลุดแล้ว โลภมากไงปลาหายไปเลย
ติดเชือกอีก
เที่ยวขี่มั้ย
มาเอามา
ใช้สวยใช้สวย
ไม่ต้องไม่ต้องเอาโชว์งี้แหละติดเชือกก็โชว์งี้แหละ <laughs> นี่ครับปลาฝูงครับผมตีโดนฝูงยังไงก็กัดฝากงานด้วยคิงฟ็อก15 กรัม ไปจะตามดูกันต่อครับผมโคตรมัน โดน
โดดโดดโดดโอ้ยโดนคู่
โดนคู่เลย
อุ้ยหลุด โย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  คุยใหญ่ด้วย
โดนครับโดนครับ
โดนคู่
นี่ขึ้นฝูงตัวเดียวเองนะพี่เห็นอะนะ
ไอตัวข้างล่างกำลังจะขึ้นแต่มันขึ้นไม่ทัน สุดยอดครับวันนี้ โอ้โห
ติดดีไหมเนี่ย
ใหญ่อีกแล้วโอ้ยไซโลไซโล ไซโลเลยอย่าพูดเปลี่ยนเบ็ดใหม่เขาพลาด
โอ้โหขึ้นฝูงครับสุดยอด
ถือคู่อ่ะ
เอาสปิดลิงเหยียดไปตวง นี่ครับอากระสูบ เขื่อนดินนะ
ยังไม่ยอม
เดี๋ยวแป๊บนึงสติ๊กเกอร์เดี๋ยว
ไซโล
กระสูบเขื่อนดินครับ โดนคู่เลยนี่น้องมาโชว์หน่อย
เดี๋ยวพี่เป็น
<laughs> ฝากน้ำด้วยคิงฟ็อกแกน15 กรัม ไปเดี๋ยวไปตามดูกันต่อแล้วกัน ไปดูแล้วของกี้นะ
ฮะ
<laughs>
โลไหมไม่ถึง
ไม่ถึงฮะ แต่ตัวใหญ่กว่าพี่อยู่